ส่วนนี้เนี่ยโอ้โหต้นทุเรียนใหญ่มากครับต้นทุเรียนอายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับแต่เกษตร Yes เคมาแล้วครับพบกับโค้ชสิงห์นะครับตอนนี้โค้ชสิงห์อยู่ที่สวนทุเรียนที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับสวนทุเรียนสวนนี้เป็นสวนของพี่แหววแล้วก็ผู้พันชัยครับสวนนี้เนี่ยโอ้โหต้นทุเรียนใหญ่มากครับต้นทุเรียนอายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับแต่ละต้นใหญ่มากๆครับและก็ตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวลูกเรียบร้อย เราจำเป็นที่สุดนั่นคือการฟื้นฟูลำต้น การบำรุงต้นแล้วก็สร้างใบเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูการทำลูกฤดูกาลต่อไปครับส่วนนี้เนี่ยมีประมาณ 10 กว่าไร่ครับหลังจากที่โค้ชสิงห์ได้มาเล่าเรื่องราวของ Lion Green Lion Grow และก็ Lion Soil ครับเหมาะกับการฟื้นฟูต้นมากๆเพราะว่า Lion Green Lion Grow เนี่ยในการเร่งรากและชากใบเหมาะมากๆเลยนะครับและหลังจากที่พี่แหววและผู้พันชัยได้ทำการซื้อผลิตภัณฑ์และก็ทำการฉีดเลยครับสำหรับการฉีดพ่นครั้งนี้นะครับเราใช้2กล่องต่อน้ำ1,000 ลิตรครับผม
อันเนี้ยนะ
ใส่ไปเลย2 ซอง นี่เป็นสาระเป็นเอนไซม์จากไต้หวัน
วิธีการผสมให้เราผสมไลออนกรีนซึ่งเป็นแบบผงบรรจุอยู่ในซองสีเขียวลงในถังน้ำแยกต่างหากและคนให้เข้ากันก่อนครับ หลังจากนั้นให้เราเทไลออนโกรซึ่งเป็นรูปแบบน้ำบรรจุอยู่ในขวดเล็กๆผสมลงไปในถังแล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ พอผสมกันได้ที่แล้วเราจะเทลงไปในถังใหญ่และค่อยใช้ไม้กวนโดยรวมอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นทำการฉีดพ่นทางใบและลำต้น โดยเน้นปรับหัวฉีดให้เป็นฝอยให้เยอะที่สุด สารอาหารจะซึมเข้าทางใบและลำต้นได้ดีครับ ผลิตภัณฑ์ไลออนกรีนไลออนโกลของเราสามารถดูดซึมเข้าทางใบและลำต้นได้ภายใน 90 วินาทีโดยที่ไม่ต้องใช้สารจับใบเลยครับถือเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของสารจับใบไปด้วยเลย การฉีดพ่นก็ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะตัวเหมือนกันนะฮะ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวสามารถใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงได้ทุกชนิดครับ ถือเป็นการประหยัดขั้นตอนการทำงานของเกษตรกรได้ดีครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวใช้นวัตกรรมคีเลตห่อหุ้มสารอาหารเพื่อไม่ให้ถูกทำลายหรือไม่แปรผันประจุบวกลบต้นไม้จึงสามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนครับ สำหรับการฉีดพ่นวันนี้ครับพี่แหววเลือกใช้ถัง1,000 ลิตรเลยครับเพราะฉะนั้น1,000 ลิตรเนี่ยเราใช้ไลออนกรีนไลออนโกเพียงแค่2ชุดเท่านั้นเองครับ คนลากสายก็ลากไป คนพ่นก็พ่นไป พูดครับคนพ่น ต้องอาศัยความชำนาญครับ หลังจากนี้ครับประมาณ 10-15 วันเราก็สามารถฉีดพ่นได้ครั้งหนึ่ง แต่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของใบเขียวขึ้น สวยขึ้นเงาขึ้นนะครับภายใน 4-7 วันก็เห็นผลแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปนะครับโค้ชสิงห์ก็จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆสำหรับสวนผู้พันชัยและสวนพี่แหววนะครับอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับจะอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆว่าหลังจากใช้ Lion Green Lion Grow ไปแล้ว ผลตอบรับดีขึ้นอย่างไรบ้าง หรือมีความประทับใจอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ โค้ชสิงห์และเกษตร Yes K ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันกับ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ